อะไรเลยอะไรเอ้ยไม่ใช่จ้างแต่หน้าจ้างแต่หน้าจ้างอีกวันหนึ่งขอโทษค่ะขอโทษขอโทษแล้วคือ
อ๋อเออ
ลืมแล้วทีนี้ก็แบบว่า คือแบบตั้งใจมากๆตั้งใจมากๆว่าอย่างน้อยก็ขอให้ได้เข้ามาอยู่อะไรอย่างนี้
อืม
แล้วทีนี้ก็เลยแบบ ตอนที่ไม่ได้ก็คือเหมือนแบบขาลอยเลยนางลงมาที่คือตอนนั้นจะกลับบ้านอย่างเดียวไม่อะไรเลยรู้สึกแบบผิดหวังในตัวเองมากแล้วจะกลับบ้านอย่างเดียว
แล้ว เรารู้ว่าเราตกรอบเราคิดไหมว่ากลับไปจะไปทำอะไร กลับไปถ้าไม่ได้ตำแหน่งไม่ได้อะไรเลยเนี่ยจะทำอะไร
ก็ ค่ะ ก็ทำงานเหมือนเดิมก็ยังรับงานเหมือนเดิมแล้วก็ขายของเหมือนเดิม
อืม
ใช่ค่ะ
เอ้าแต่ว่าพอที่ว่าเขาบอกว่าได้รางวัลขวัญใจมหาชนตอนนั้นรู้สึกยังไง
เอ อ
บาส
ตอนที่เขาประกาศบนเวทีน่ะ
มันเหมือนตอนแรกอะ
อันนี้ประกาศตอนไหน
วันที่สองนี่
วันที่สอง
วันแรกนางรู้ยังที่นางตกนางรู้ยัง
ไม่รู้ค่ะไม่รู้แต่ว่าไม่ทราบแต่ว่ามี
อืม
มีใครกับกินหรอ
แม่คนนึงมาบอกว่าเจนนี่อย่าเพิ่งกลับนะอยู่อีกวันหนึ่งก่อนในความโชคร้ายยังมีความโชคดีอยู
อ๋อ
ผู้ใดล่ะ
่นะลูกอยู่นะลูกอะไรอย่างนี้
ผู้ใดไปบอก
คุณแม่แถวๆนั้นเหรอ
ใช่ค่ะคุณแม่แถวๆนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะให้กำลังใจว่าอยู่ก่อนดูงานก่อน
อยู่ก่อนลูกอยู่ก่อนดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยไหนๆก็มาแล้วลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนที่พักก็ไม่
อ่า
อ๋อ
ได้เสียด้วยไง
ผู้
ใครก็
เดี๋ยวนะ
จ่ายให้ไง
ถ้ามันชักเสียงคือกลับถูกไหม
กลับค่ะ
เสียประกาศสิ
กลับค่ะ
อ๋อพรุ่งนี้จะเป็น
ชัดเจน
ชัดเจน
รอบสามคนสุดท้ายตัดสินใช่ไหม
ใช่แล้วเราอยากรู้คือใจเราอยากรู้ว่าใครจะได้เราอยากดูหน้างาน
อืม
เสียต่อเสียต่อ
ว่าใครจะได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
สดๆก็เลยย้อนบอกกลับย้อนใจสู่พ่อมละพี่
ค่ะ
อยากรู้ว่าใครจะล้มจะป่วยจะขึ้นแทนเขาใช่ไหม
น้อง
ไม่แล้วคือแบบว่าแล้วประมาณช่วงเย็นๆช่วงเย็นๆประมาณ
ใช่
เออ
เย็นๆนี่แหละก็มีสายกิ้งเข้ามาแล้วก็แบบแบบ
ใครอ่ะใครโทร
เหมือนเป็นสายแบบสายกริ้งเข้ามาสะกิดเข้ามาว่าน้องเจนนี่มาขึ้นเป็นรับเชิญนะเพราะว่ากระแสตอนนั้นกระแสแบบคนเรียกร้อง
อืม
คนเสียดายเยอะ
เยอะ ใช่คนเสียดายเยอะ
ก็เลยให้อยู่ใช่ไหม
ก็เลยเหมือนแบบว่า
ทีมงานกิ้งเหรอ
ให้แต่งตัวค่ะให้แต่งตัว
จำได้ไหมว่าใครอ่ะ
ไม่บอก
เอาเหรอ
บอกไม่ได
<laughs> ไม่
จำไม่ได้เหรอ
้
บอก
อาจจะเป็นโกกีก็ได้นะโกกีแกล้งเป็นเสียงแบบสวัสดีครับผมจากโตเกียวมิวสิก
<laughs> ตอนนั้นยังไม่ทราบว่าใครเป็นใครเลยเพราะว่าเราไม่รู้จักใครเลย
อ๋อจริงๆแหละ
แล้วตอนนั้นรู้หรือยังว่าเขาให้อยู่เพราะอะไร
ไม่ทราบค่ะแต่
บอกให้อยู่เฉย
คือบอกว่าอยู่ก่อนลูกอยู่ก่อนอะไรแบบนี้ดูก่อนอะไรแบบนี้ก็คือใจเราอยากกลับแล้วใจเราอยากกลับแล้ว
ๆใจออกแล้ว
โทรหาหมอดูประจำเลยโทรหาหมอดูประจำเลย
หมอดูว่าอะไรหมอดูว่าอะไร
ถ้าแม่เตะ
หมอดูบอกว่าหมอดูทักก่อนที่
หมอดูบอกว่าถ้ามึงกลับมาจะตกนะ
<laughs>
แบบเนี้ยไหม
เออ
ไม่จริงๆอ่ะหมอดูอ่ะ
<laughs>
ดูดวงให้หนูก่อนที่หนูจะมาสมัครออดิชั่นแล้วว่าหนูน่ะจะมีผู้ชายผิวขาวแดงผู้ชายผิวขาวแดงจะแบบจะเหมือนแบบว่าจะเข้ามา
เออ
support เรื่องงานประมาณนั้นอัน
อืม
เอาแทน
นี้แบบ
อยู่อะไรวะนี่
อันนี้หนูไม่ทราบนะคะแต่เขาบอกว่าเป็นผู้ชายผิวขาวแดงจะมา support เรื่องงานตั้งแต่ก่อนที่หนูจะมา
อ๋อ
ผิวจริงไงอันนี้ผิวจริง
ประกวด แล้วที่นี่หนูก็เลยแบบไปเห็นโพสต์หนูก็เลยส่งออดิชั่นไปหนูก็เลยผ่านพอหนูผ่านปุ๊บหนูก็เลยแบบ
อืม
โทรหาหมอดูถาม
หาหมอดู
อืม
อีกเรื่องนึงถามประมาณว่าถ้าหนูขอมาตรงเนี้ยหนูสิได้บอหนูสิได้เอียงบอสนุซี
อืม อุ้ยกว่าจะเป็นเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกได้เออกว่าจะเป็นเจนนี่แบบ
ทรหดอดทนมาก
ต้องใช้หมอดูหมอใดเนาะแต่ว่าเคยกินอองปูบอเคยกินอองปูบอ
หมอดูค่ะ ฮะ อองอีปู
อองอีปูอองกระปูเคยเห็นได้ยินไหม
เคยกินแต่ กระดองมันแล้วก็จำมันไหมค่ะเมียนค่ะ
เจ อันพี่น้องคือ <coughs> เมื่อนี่ระวัง <coughs> ก็จะไปขึ้นห้างเนาะ ก็เลยมาอยู่ปั๊มกันเนี่ยพี่น้องมาจอดปั๊มจอดหยัง
แวะตามแวะ
ค่ะ
แวะปั๊มมาหยังกันเลยมาแวะร้านคุณแม่เล่าพี่น้องอยู่ในปั๊มเลยเนาะพี่เดียวอันนี้เขาเป็นปั๊มหยังเนี่ย
ปั๊มบางจาก
พระมังจากหรอ
ปั๊มพระราม
ปั๊มบางจากพระรามสอง
อันนี้จะฟังออกมาเอาอ่องมาก่อนเนาะเอาอ่องเขาก่อนให้เบิ่งก่อนเอาอ่องมาโชว์ก่อนอ่องเขาอยู่ใส่ อยู่ดิอ่องเขาอยู่ดิ
นั่นนี่เดียค่ะ
ออง
มาโชว์อ่องก่อน
อองออง
เอานี่เรียงอ่องเนี่ยออกก่อน
ออง
เดี๋ยว
เอามาตั้งรถ พี่น้องเคยกินบองอ่องมันปู กล่องเด้อระวังกล่อง เฉิดเฉิด
อ่องมันปูนา
ป๊าด
แล้วแบบว่า ตายข้าวมาพี่น้องตายข้าวมาตายข้าวคือแบบว่าหิวข้าวมานะแม่
แบบ
ตายข้าวมา นี่
เออ
เคยกินบอเคยชิมเคยเห็นบอในทีวีอย่างนี้เขาดังดิ้นนี่
เปิด
อันนี้เขาดังเปิดแล้วบอนี่ กระดองมากเขาดัง ก็เลยบึมขนาดฉัน
ว้าว
อันนี้คือปูนาฟ้าใสแบรนด์นี้ใครรู้จักมั่งพี่นุ่น
ดังมาก
จริงๆ
ฮะ ปูนาฟ้าใส
ใช่ค่ะ
ป๊าด
ออกหลายช่องมากจริงเอาดี
เอาละ คือฉันอะ
ล่าสุด
ฉันไม่รู้จักนะเอาจริงๆ
ฉันรู้จักฉันติดตามข่าว
ฉันไม่รู้จักเดี๋ยวที่ไม่ไปฉันไม่รู้จัก แล้วมันเนี่ยซุ่มกันรถตู้หันสากันได้บ้านพี่เราจะไปกินออกมันปูกันนะวาสันอีอย่างเราออกมันปูสูบหูจักบ่เคยได้ยิน
ว่า บ่ โอ
นี่แหละเดี๋ยวพาไปดูวาสัน
้
ๆเชยมาก
ไม่รู้จัก แต่พอแม่เปิดให้ดู
ค่ะ
ก็เลยว่าไปสิไปซิมเบิ้งมันเสียบไม่ดีบอคือเขามาบอเขาต้องหันหน้าข้างบนบ่เป็น
อืม
เพิ่นมาขับบอเสียเอาล่างไปเลยวาสัน
อ
ก็เลยบ่ได้เอาล่าง
ืม
ปวดที่
กินน้ำยางกินน้ำข้าวเหนียวข้าวเจ้านี่อันนี้เขาบิวเสียได้บ่อันนี้แบบข้างร้านเพื่อนเฮ็ดมาแบบให้เห็น
ป๊าด
เปิด
ภาพว่าเฮ็ดยังไงมันบ่
โอ้ยบีบจูดลงไปเลย
ถือบ่นี่
มันจะมาแบบกระปุกนะคะปกติ
ใช่ปกติเอาปกติด้วยหน่อยพี่เจนี่
โอ้ ฮะ
แต่นี่ชูกระปุกให้ดู
ปกติมาไงปกติมายังไง
นี่เป็นกระปุกเป็นกระปุกแบบนี้ครับ นี่
คือกระปุกก็คือสามารถเวฟเอาเข้าไมโครเวฟแล้วตักกินได้เลยราดข้าวหรือเอาข้าวเหนียวจ้ำได้เลยพี่น้อง
อืม
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบักเลย
กินน้ำจิ้มซีฟู้ดคือแซ่บแห้ง
บักเลือดอีหลี
หรือว่าใคร
มีอีบอกระดองมาอีกนะ
ผู้ใดมีกระดองอยู่เฮียนผู้ใดอันสะสมกระดองปูกับมาเฮ็ดที่อะไร
แต่ว่าเขาเวถ้าไม่มีกระดองคือเวฟใช่ไหม
เวฟเลย
ไมโครเวฟ
เวฟทั้งขวดได้เลย
เอาใส่
เพิ่มมาได้แถมกระดองไปน้ำเด้อพี่น้องเพราะว่าอันนี้ทำแบบพร้อมทาน
แบบให้เห็นภาพว่ามันกินยังไงมันมาจากไหนอะไรอย่างนี้เนาะ
ว้าว
แต่ใครที่เคยไปเหนือมันจะมีนะแบบเนี้ย
อ๋อใช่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 มีค่ะมีแต่ว่า
แต่เราอาจจะ แต่เราอาจจะเอากลับมาลำบากหน่อย
ใช่อืม
เพราะมันต้องใช้ขนส่งความเย็นเนาะ
แมน
เดี๋ยวอันนี้มันเย็นมันร้อนกับพี่น้องตอนนี้มันแบบเย็นอยู่
มันสิป๊อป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 
คือปกติแล้วเนี่ยเพื่อนจะขายในออนไลน์ออกบูธออกอย่างดา
อืม
รากินเยอะนะ ฉันเพิ่งรู้ว่าดารากินเยอะฉันก็ไม่ใช่ดาราเนาะแต่ว่าเราเป็นคนธรรมดาพอเราแบบว่าไปดูใน YouTube ป้าสูดารารีวิวหลายแห้งดารารีวิวเยอะมาก แล้วแบบว่าเขาพากันเคลมว่าใครไม่ลองอย่าเพิ่งซีแง่แก่ต้องกินก่อนหนึ่งครั้งใครบอกเคยกินอาหารเหนือเคยกินมาเยอะนะแต่ไม่เคยกินอันนี้จริงๆนี่มันอ่องมันปูไม่เคยกินนะครับพี่น้องเอาข้าวเหนียวมาไหมเฮ้าเตรียมตัวจำ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
นี่ค่ะบอส
วิพี่น้อง
ให้มันโฟดก่อนให้มันโฟดก่อน
เห็นมันโคตรก้อนเสื้อผ้าไหล
ข่อยได้ไม่แม่นข่อยได้ซิมแต่ทีนึง
หอม
ข่อยคิดว่ามันเป็นข่อยคิดตามภาพที่เรามองเห็นจะต้องเป็นแบบ เป็นแบบอีกแบบนึงที่เราคิดไว้อะแต่พอมันออกมามันคนละอย่างที่เราคิดเลย จริงๆเขาเหนียวก็ได้เขาเจ้าอะไรบอนี่เขาเจ้าโชว์บอ
หอมหอมหอม
แม่ขอแบบข้าวเจ้าโชว์แบบว่าทำสมมติเราจะรวยข้าวเจ้าเป็นยังไงข้าวสีแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างสีปั๊บอุ้ยอุ้ยดิจุลีโอ้
ได้อยู่
โอ้ โอ้โห แบบเลิศ
อันนี้จะร้อนเกิน
จะมีให้กินสองรสนะคะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนำ
โทรศัพท์ร้อนไหมเบน
ใกล้ไหม
เอาออกยกขึ้นสูงเนาะ
สักหน่อย
บอถอยถอยว่าต้องยกขึ้นถอยซื้อ
ถอยถอยออก
พอ
พอไหม
มันทางพี่หันมาทางพี่อีก เราสู้บอแมนหันมาพูดอีกนิดนึงพอเราก็ซูมเข้าบันนี้ใช้เทคนิคซูมมาต้องเอาเครื่องมาไกลอีนะ
เออ
สลาดแสนรู้น่ารักเหมาะสมมากกับที่เป็น
มืออาชีพ
มืออาชีพ
อุ๊ยมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้ว
กำลังฟดแล้วค่ะบอส
พ้นหรือยัง ถ้าพ้นแล้วเราปิด ถ้ามันเกือบสุกเนาะ
พอเขาไหม
เพราะว่าใกล้ไหมเพราะว่าอันนี้เพิ่งไปอันนี้มาไงไป
หน้าเขาแพงพรีเซนเตอร์เขาเยอะ
ไปใส่
บอซื้อไปจิ้มเพื่อความเด้งดึงอะล่ะพี่น้อง
เออ
หน้าใส
มันเข้าใกล้มาได้
เขาคอหน้าใสมา
ไม่ใช่นะหน้ามันใสอยู่แล้วแต่ว่าให้หน้ามันตึง
เด้ง
เพราะตาเราเป็นหลุมเขาน้องพอหน่อยแต่ว่าหน้าใสเนี่ยเขาใส่ตาหยิบอยู่แล้วเขาไม่ได้ไปสีดหน้าใสอย่างดอกแต่ว่าเขาไปเน้นให้มันแบบว่า เขาเรียกอะไรแม่มันเติมให้มันเต็ม
อ่า
ตาเรามันไปโบ
กระชับกระชับ
กระชับกระชับ
พี่น้อง
โอ้ยคุณเราอุ้ยมันบอกว่ารอ CF แล้วน่ะ
ใช่
ปิดก็ได้ครับ
มันแดงมันปิดเลย
เดี๋ยวแล้วค่ะแม่
อ๋อ
ได้
เดือดปุ๊บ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 
จับเลยค่ะอะไรโพดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
พี่น้อง นี่แหม่ นี่แหม่
น้ำจิ้มซีฟู้ดบอส สุด
อร่อยมาก
มีเราเจ็บที่ปวดน้ำมัน
อร่อยจริงๆ
อร่อยจริงๆ
กระดองใส่น่ารักน่ารัก
พี่น้อง อุ้ย พี่น้อง
มึงควันเลิศ
เธอ
ปาดควน
เลิศ
หอม
ชิมน้ำเนี่ย
จีบเลย
เจนี่ซิมเจนี่
ฟังหมุนหรือยังครับยัง
เดี๋ยวมาฮะ
ชิมก่อนอย่าเพิ่งปาก
ชิมก่อนอย่าเพิ่งปากให้คนอยู่ออกมา
อยากก็เหมือนกันให้ไม่กล่องนะ
หอม
ไม่อยากกิน
เอาเท่เนี้ย
หอมมันมาก
เขาสวยกันละตัวแล้วนะ
สมมติ แม่ ทับจานไว้ แล้วก็ราดลงเขา
ราดเบนราด
ราดลงข้าว
เอาซ้อนเลยพี่ซ้อน
ช้อนขวดไหม
ซ้อนน้อยมา
ป๊อด หอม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 มากหอมมาก
เลิศ